ไม่ไม่ถามถาม <laughs> ถาม
อ๋อ
ถามคนไทยด้วยกันเนี่ยมองเลยะแป้งมองเลยะแปลว่าอะไร
แปลว่าแปล
แปลว่าแป้งใช่ไหม
แปลว่าแป้งมองเลยะ
คราวนี้คนที่จะพูดว่ามองเลยะต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงพูด ผู้หญิงพูดนะครับ อ้าวในเพลงเนี้ยเมาเย เยเนี่ยเป็นคำ emotion จ๊ะจ๋า เยแย
อะไร
นะครับ
อ๋อไปตั้งขอบคุณค่ะ
มองเลเลนั่นน่ะเลที่สยามาพูดน่ะเป็น emotion แสดง
ทำไงอ่ะ อ๋อแบบนี้เหรอ
สบาย
ความเป็นน้ำเสียงแบบ
ชีวิตดูดีกันทันทีอ๋ออย่างนี้
แบบธรรมชาติพื้นบ้านพม่าเลเลถ้าใครพูดคำว่าเลในคำ
โอ
ใน้คำศัพท์ได้เนี่ยถือว่า สำเนียงเริ่มเป็นท้องถิ่นมากขึ้นนะครับมีความเป็น
สบาย
โอ้ยอุปกรณ์ที่คนมี
ธรรมชาติ เสียงเลนั่นนะเป็นเสียงเสียงธรรมชาติ
เข้าท่า
แต่เสียง เยเสียงแยเนี่ยเป็นเสียงที่มีความหมายทางด้านอารมณ์นะครับ
เย่
มองเยเมาเยที่รักจ๋า
โอ้โห
เมาเยเมาเย
ค่ะ บางเลบาง
นะเพราะฉะนั้นเมาเยเนี่ยไปคุยกันใต้ร่มไม้สองคนให้มันหยาดเยิ้มไปนะเยเยแต่มองเลเนี่ยเป็นสำเนียงท้องถิ่นของพม่านะครับเป็นคำทำให้คำมันสัมผัสมีความเป็นท้องถิ่น
มองเลย
เขียนด้วยคำนี้นะครับ เมาเยพูดกันได้แล้วนะเมาเยผู้หญิงพูดเท่านั้นนะ ผู้ชายพูดก็ดู กระดากกระดากประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ในในในเพลงนี้ยังมีคำที่เราสอนไปแล้วนะ การออกเสียงเดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้อยู่ในไลน์แล้วก็ไปฟังเสียงเห็นไหมครับเสียงนี้ ปะบวกกับยะ ออกเสียงเป็น เปียะ
ยะ
เปียะเปียะ
อ่าบวกสระเอออกเสียงเป็น
เย
เป เป
เย
อ่า
สระเอด้วยค่ะเย
เป
อ่ามีสระเอด้วยนะครับ
เย
<coughs> เมื่อกี้เปียะ คราวนี้เปเป
ยะ
เป
เป
อ่ามันจะมีคำที่เราใช้อยู่คำ
เป
เปนี้แปลว่าอะไรสยามะเป
เป
เย เย
คำคำนี้แปลคำนี้ในความหมายว่าอะไร
คำไหนคะเย
อ่าความหมายคำนี้ปีปีแปลแปลว่าอะไรเป
อ๋อเปีเปีคือเหมือนสะดวกสบายค่ะ
อ๋อสะดวก
เปี อซิมปีมาจากปีปีเดอซิมปีอซิมปีลาอซิมปีลาเหมือนแบบสะดวกไหมโอเคไหม
อาเซ
เซนเจลา
ค่ะ อซิมปีลา
อาเซ
อซิมปีลาถ้าพม่าตอบว่าปีเด
ปี ปี
ปีเด
ปี
ปีเดถ้าไม่โอเคแบบเงินเดือนก็ยังไม่ออกเนาะตอนนี้กลางเดือนแล้วเอ้ยยังไม่ถึงกลางเดือนมาเปียบู เงินหมดแล้วมาเปียบู ถ้าเอ่อยืมตังค์ผู้เอ่อเพื่อนกันและกันพม่ามาแล้วအဆင်ပြေလား
อืม
အဆင်ပြေလားถ้าเพื่อนถามหนูก็บอกว่าမပြေဘူးถ้าตอบว่าပြေတယ်จะขอยืมเงินค่ะ
อืม
อาจจะမပြေဘူးก่อนမပြေဘူးမပြေဘူးก่อนမပြေဘူး
อ่า
ပြေတယ်ပြေ တယ်สะดวกค่ะโอเคค่ะเหมือนแบบฐานะการเงินอะไรอย่างนี้โอเคไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ အဆင်ပြေလား အဆင်ပြေလား
ครับ อืม ครับ อ่าเรามาดูวัฒนธรรมการพูด การการสอบถามกันนะครับ อ่าเราเรียนว่ามิงกะลาบาเป็นมาตรฐานสากลโลกถามเวลาไหนก็ได้นะครับ เอ่อถามมากๆมันก็จะภาษาไม่พัด ธรรมชาติขึ้นมาหน่อยคือ How are you เนกาวล่าภาษาพม่าคำนี้นะเนกาวล่าแต่พอสนิทสนมกันมากแล้วไม่ต้องให้มงคลกันมากแล้วถามว่า เนกาวล่ายังมีชีวิตอยู่นะเนกาวล่าสบายดีไหมนะครับทีนี้ในวัยระดับพวกเราเนี่ยเป็นนักธุรกิจต้องเดินทางไปนู่นไปนี่มีลูกมีนั่นมีนี่ เนกาวล่านี่ไม่น่าจะถามแล้วว่ามันก็ไม่สบายก็เห็นเห็นอยู่ผมก็งอกฟันก็คลอนแล้วจะตอบคนตอบตามตรงก็เหนมากาวบู จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ นะฮะทีนี้ ภาษาธรรมชาติที่เขาถามมากกว่าเนกาวล่าเนี่ยเป็นภาษา ที่ ดีมากๆในภาษาพม่าทั้งนักธุรกิจทั้งคนที่พบปะกันนานๆมาเจอกันเดินทางจากประเทศพม่ามาเมืองไทยมาถึงวันเนี้ยเขาจะถามด้วยคำนี้ครับ
အဆင်ပြေလား
พูดกันชัดๆเลยอ่ะพูด
พูดกันค่ะအဆင်ပြေလား အဆင်ပြေလား အဆင်ပြေလား အဆင်ပြေလားส่วนใหญ่นะคะทักทายกันว่าแบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้สะดวกไหมสบายไหมอันนี้เพื่อนกันและกันทักทายกันค่ะအဆင်ပြေလားไม่ไม่ไม่สวัสดีกันไม่မင်္ဂလာပါค่ะ
อื ม อืม อืม
အဆင်ပြေလားအဆင်ပြေလား အဆင်ပြေလားถ้าไม่เจอกันนะก็คำนี้คำเดียวเริ่มต้นค่ะအဆင်ပြေလား
อ่า
มันเป็นห่วงใยค่ะ
ฝึกฝึกคำนี้ให้ให้ดีนะครับเหมือนกับผู้มีการศึกษาแล้วอซินเปลา
အဆင်ပြေလား
ถ้ามี คนเมียนมาเป็นลูกจ้างในบ้านก็ถามเขาว่าดีเดอซินเปลา แทนนี้ก็จะขอเงินเดือนขึ้นเขาจะทำงานให้เรามากขึ้นนะคำนี้ประทับใจมากนะครับ
ถ้าเหมือนแบบคุยขอร้องอะไรอย่างนี้ค่ะตกลงกัน
อืม
คุยกันแล้วจบท้ายว่าအဆင်ပြေလားหมายถึงเราตกลงกันโอเคไหม เธอยอมรับไหมอะไรอย่างนี้ค่ะအဆင်ပြေလားใช้บ่อยมากค่ะအဆင်
นะ
အဆင်ပြေလား အဆင်ပြေလားมีมีคำตีสเอ่ออันนี้ว่าคำคำที่ไว้ด้วยค่ะအဆင် အဆင်คำสั้นๆค่ะအဆင်แปลว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่รูปร่างสวย เอ่อถ้าหนูกับเพื่อนนั่งอยู่ผู้ชายรอๆผ่านไปเอ๊ะအဆင်အဆင်ผู้หญิงก็เพื่อนก็มองแล้วตรงไหน เอ่อအဆင်แปลว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่สวยหรือหล่อအဆင် အဆင် အဆင်
อ่า
อเซนปีลาแต่อเซนนี่คือภาษาวัยรุ่นนะคะแค่ให้เข้าใจถ้าผู้หญิงนินทาเอ๊ะอเซนอเซนแปลว่าสวยหรือหล่อหล่อมากอเซนอเซน
อ่า ต่อคำไปได้อีก อาซินนะ
อเซน
อาซินเปล่าคำที่ keyword ที่ต้องการให้จำนะครับ ถ้าไม่สะดวกสบายมาจากเครื่องมาจากสนามบินดอนเมือง ซื้อตั๋วก็ยากเรียกแท็กซี่ก็ลำบากนั้นมาเสียกลางทางกว่าจะมาถึงเรา เขาจะบอกว่าอะไรครับ
อเซนမပြေဘူးအဆင်မပြေဘူးไม่สะดวกไม่ไม่โอเคค่ะไปพม่ามาไฟดับยุงก็กัดอเซนမပြေဘူးအစင်မပြေဘူး
อ่า
အစင်မပြေဘူးအစင်မပြေဘူးအစင်မပြေဘူးไม่โอเคไม่สะดวกไปไหนแบบกลับมาจากพม่าก็รู้สึกไม่ดีอเซนမပြေဘူးအဆင်မပြေဘူး
อืม อ่า พนักงานโรงแรมนะครับ ถามเมื่อคืนนอนหลับไหม อาซินเปล่า อาม่า
စင်ပြေ လားအဆင်ပြေ လား
อ่า เราควรจะตอบว่าอะไรครับ เมื่อคืนนอนหลับไม่ฝันเห็นผีเลย หลับสบายแอร์เย็น ไฟมาตลอด ตื่นมาคนข้างๆไม่กรน น้ำท่ามากันดี โอ้ ถือว่าดีมากเลย ทุกคนจะตอบว่า
ถ้าภาษาအဆင်ပြေတယ်
นี่
အဆင်ပြေတယ်
အဆင်ပြေတယ်
อาซินเปแด
အဆင်ပြေတယ်
นะครับ อาซินเปแด
အဆင်ပြေတယ်
นะ ถ้าไม่สะดวกก็ตอบไปตามตรงว่า อาซินมาเปบู นะครับ
အဆင်မပြေဘူး
เอาละ ตอนนี้ คุณน้องจูแหวนเนี่ยนะครับ เห็นคำไหม มะเปบู
မပြေဘူး
เราเข้าใจความหมายแล้วเนี่ย มะเปบู แปลว่าอะไร อ่า อ่า ไม่ทำ ไม่ อ่า ตอนนี้คำว่ามะเปบูในความหมายนี้มันมีคำว่าใจอยู่ข้างหน้า เซ็กเว ก็คือหมายใจไม่สบายเลย ใจคลี่คลายเลย มัวแต่คิดถึง ประมาณนี้นะครับ เซ็กมะเปบู
เซมาเป
ถ้าแฟนไปในที่ไม่ปลอดภัยเราก็พูดได้ว่าเซ็กมะเปบู ไม่สบายใจไม่คลายใจนะครับ อ่า ตอนนี้เรายังอยู่กับเสียงคำว่าเปียะของสระเอเป็นปี ลองดูเสียงยาวอีกเสียงหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเสียงที่ตำรวจจะต้องใช้กันบ่อย ถ้าใครเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ คำนี้จะสำคัญมากเลยนะ ผม
สระเอ
อ่า ผมมีลูกศิษย์เป็นตำรวจอยู่ เพราะฉะนั้นอยากจะได้คำประเภทนี้ คำนี้พยายามมาออกเสียงดิ
ปีปีอันนี้ปีအဆင်မပြေဘူးမပြေဘူးเสียงเสียงไม่ไม่ยาวอันนี้ปีหนักด้วยปีปีเสียงก็น่าน่ากลัวมากเลยค่ะปีคือวิ่งปีปีคงพม่าพูดค่ะพูดบ่อยมากตำรวจไล่จับแล้วก็บอกว่าปีปี ปีเสียงก็น่ากลัวอย่าวิ่งค่ะอย่าหนี
อืม อ่า
ปี
ปี นะครับ ปีเสียงยาวหน่อยแปลว่าวิ่ง นะแปลว่าวิ่ง ไม่ถูกกฎหมายก็ปีปีไปก่อนนะครับถ้าพม่าได้ยินเสียงว่าปีปีนี่แสดงว่า โอ้ไม่ใช่สบายสบายนะครับคือโอ้วิ่งกันวิ่งวิ่งนะอันนี้คำภาษาพม่าที่แปลว่าอย่าวิ่ง